อันรายาประโคมข่าวด่วนว่าแมนยูไนเต็ดจะมีการประกาศข่าวเทคโอเวอร์สโมสรในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า โดยชีคยาซิมจะได้เป็นเจ้าของคนใหม่ของผีแดง อันรายาระบุเมื่อ 4 กรกฎาคมว่าการเทคโอเวอร์ทีมแมนยูไนเต็ดที่ยืดเยื้อมานานจะสิ้นสุดอย่างเป็นทางการในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้ โดยตระกูลเกลเซอร์พร้อมที่จะลงลายเซ็นเปลี่ยนผ่านเจ้าของสโมสรคนใหม่ โดยสื่อกาตาร์ได้เปิดเผยว่าในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าคาดว่าจะมีการประกาศทางการขึ้น ซึ่ง 6,000 ล้านดอลลาร์ จะกลายเป็นสถิติโลกการซื้อขายสโมสรกีฬาที่แพงที่สุด และยังมีรายงานว่าจะมีการเติมงบประมาณ 640 ล้านปอนด์ในการซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ทันที แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษตกเป็นข่าวใส่ชื่อโรเบิร์ตซานเชสนายทวารทีมชาติสเปนของไบรตันเอาไว้เป็นเป้าหมายในการเสริมแกร่งอีกราย หลังสอบแววจะชวดได้ตัวอังเดรโอนาน่ามือกาวจอมหนึบของอินเตอร์มิลานมาเฝ้าเสาแมนยูไนเต็ดกำลังมองหาผู้รักษาประตูคนใหม่เข้ามาแทนที่ดาบิด เดเคอาที่หมดสัญญากับทีมไปเรียบร้อยตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมา โดยเล็งโอนาน่าซึ่งสามารถออกบอลด้วยเท้าได้ดีเอาไว้เป็นเป้าหมายแรกอย่างไรก็ตามจากการที่โดนอินเตอร์โก่งค่าตัวของนายทวารวัย 27 ปีขึ้นไปสูงถึง 50 ล้านปอนด์ทำให้แมนยูไนเต็ดจำเป็นต้องมองหาเป้าหมายรายอื่นที่ค่าตัวย่อมเยาวกว่าเพื่อไม่ให้มีปัญหาเรื่องการละเมิดกฎควบคุมทางการเงินหรือ Financial Fair Play โดยมีชื่อของซานเชสที่ส่อแววจะหมดอนาคตกับไบรตัน หลังมีปัญหากับโรแบร์โต เดแซบี้กุนซือชาวอิตาเลียนปรากฏขึ้นมาเป็นตัวเลือกล่าสุดขณะที่เดลี่เมสื่อดังเมืองผู้ดีรายงานว่าหากแมนยูไนเต็ดหรือสโมสรอื่นใดสนใจจะคว้าซานเชสที่เกิดในสเปนและเล่นให้ทีมชาติสเปนแต่มีคุณพ่อเป็นชาวอังกฤษจึงถูกนับว่าเป็นนักเตะในโควต้าโฮมโกรนหรือผู้เล่นท้องถิ่นนั้นไปเฝ้าเสาจริงไบรตันก็พร้อมจะปล่อยให้ด้วยค่าตัว 30 ล้านปอนด์ซึ่งนับว่าน้อยกว่าค่าตัวของโอนาน่าเกือบครึ่งหนึ่งเลยทีเดียว เอเย่นของเมสันกรีนวูดออกมาเรียกร้องให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรีบตัดสินใจอนาคตของนักเตะในความดูแล หลังนักเตะพ้นผิดจากคดีแล้ว The Athletic อังกฤษรายงานว่าลอรี่วิทเวลเอเย่นของเมสันกรีนวูดกองหน้าดาวรุ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาเรียกร้องให้ต้นสังกัดของนักเตะรีบตัดสินใจว่าจะให้กรีนวูดอยู่ค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดหรือปล่อยตัวไปเล่นทีมอื่นหลังนักเตะพ้นผิดจากคดีอื้อฉาวแล้วแต่ยังโดนพักงานอย่างไม่มีกำหนดเนื่องจากอยู่ระหว่างการสอบสวนภายใน